สวัสดีครับพี่น้องปองกูพี่น้องปองไปมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกสายฮา คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ฮอดบรรยากาศหน้างานแล้วนะครับ เป็นวันที่สองเมื่อคืนเฮาเล่นอยู่ แถวพระทองคำนะครับ มื้อนี้ก็มาเล่นอยู่ใน นะครับ พี่น้องอยู่ในนี่เลยนะครับโอ้ยบรรยากาศ นะครับลมหนาววีวี นะครับถึงเมื่อคืน เมื่อคืนก็ลมหนาวนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องมาเบิ่งกับบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับ เมื่อคืนพี่น้องพระทองคำก็ ไหลนะครับ พี่น้อง อืม งานกำลัง ตั้งเวที นะครับพี่น้องเบิ่งลานอย่างดีเลย นะครับเมื่อคืนคนก็ไหลนะครับเมื่อคืนเป็น งานวัดนะครับ พี่น้อง มื้อนี้เราก็มา พบพ้อกับพี่น้องอยู่ โคราช อีกคือเก่านะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศ เดินอย่างดีเลยนะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องไว้นำเด้อนะครับ กับกับหมอลำปทุมราชคีตศิลป์ นะครับโอ้ ลานปูนอย่างดีนะครับ พี่น้องครับนี่ นะครับสายันซาวเครื่องเสียงสายันซาว นะครับโอ้ทุ่มเป็นทุ่มพี่น้อง เรามาแบบมินินะครับ พี่น้อง นะครับ แต่เราเล่น เต็มร้อยนะครับ พี่น้องเอาแบบ น้อยๆแข็งๆเล่นเต็มร้อยพอนะครับ พี่น้องครับ เน้นมวลเน้น หาวนะครับ มื้อคืนคนก็หลายนะครับมื้อคืนเราเล่นอยู่แถว พระทองคำวันนี้เราเล่นอยู่ที่ ในอำเภอเมืองบ่เมือง โคราช นะครับ นะครับ พี่น้องแต่บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง กำลังติดตั้งเครื่องเสียงนะครับพี่น้องครับ ตัวลมหนาวอีกแล้วนะครับ อืม อืม ในเมียงอยู่นะครับ พี่น้อง
ไปซีเจ
โอ้ ครับร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
อาหารตามสั่งก็มี ข้าวกล่องซีเจก่อนเลยนะทำใส่กรอก
นี่ เสียว่าก็สิมาพัก อันนี้รถเขาก็มีสองคัน นะครับรถ รถแดนเซอร์ รถศิลปินนะครับ นะ วันนี้ก็สิมาเขียนเปียอยู่นี่วันจะเข้ากัน นะครับจึงสิมาพบปะกับพี่น้อง นะครับอันนี้คือวงเขียนเปีย เขียนเปียตรงนี้แหละ จอมจอม ได้อยู่ดอกนี่เขียนเปีย นะครับ เขียนเปียนอนก่อน ครับเสบียง นะครับขาดอูบ่ได้นะครับส่วน นี่ ไปเฮาก็สิไปแขนแขนจ้อมนอนได้นะครับเดี๋ยวนอนได้ จอมจอมนี่นอนได้พอดีเลยนะครับ เอา
สินอนได้จั่งใดเบิ่งแต่ข้อยเดมือยังถึงล่ะ
โอ้กระผูกจอมจอมไหม ผูกจอมจอม
อู้นอนได้เพิ่นว่าผูกส่ำนี้
เออ
นะเจน ส่ำนี้ นอนได้ ขึ้นไปแล้ว โอ้ย
โอ้
ที่เจ
แม่นซีเจ
ได้อยู่ข้างหลังมัน ที่เจ
ซีเจ
ไปร้านค้าบ่เจ
ฮะ
ร้านค้าวะ
โอ้ยไปย่างมาเมื่อกี้นี่ไหม
บ่ เอาไปไปซื้อของมันไปไปงานไหม
โอ้ยมันบ่มีหนังสือแล้ว นี่ครับพระเอกนิกพระเอกเบลนะครับพี่น้อง นี่รถศิลปินโอ้จวดจัดฟาดบึมนะครับเมื่อคืนม่วน คนหลายนะครับ ม่วนคนหลาย แล้วนี่ที่ปลูกเปนอนนะครับพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยู่แถวโคราชนะครับพี่น้องมาเบิ่งฟังลำ ตู่ลมหนาวนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาพบปะกันในคลิปต่อไป นะครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเดินเดินกว้างเติบ นะครับพี่น้อง ทางผลก็เป็นขั้วที่เขาเพิ่นเฮ็ดแนวกิน เดี๋ยวเราจะมาพบปะกันในคลิปต่อไปครับ